สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนคราชแบรนด์ Official นะคะ สวัสดีค่ะ น้องเคซี่ได้รองเท้าค่ะ สวยไหมอันนี้เท่าไหร่คะแม่ค้านี่
99 ค่ะ
อุ้ยแพงอยู่นะ
<laughs>
สุดนี้คือสวยแท้น่ารักมาก
99 99นะหญิงเล็กได้อะไรบ้าง
ได้สุดแล้วนี่
9 2 วัน
ได้หนึ่งชุดนะคะ น้องหนูก็ได้ชุดสีแดงค่ะ สวยมากนะคะ หญิงเล็กพามา อันนี้ก็เละสวยได้หญิงเล็กนี่ อันนี้
สวยอยูหันลามันต้องเอาตัวที่ฉันใส่ได้ไหมล่ะเนาะฉันอ้วน
เอ้า อันนี้ทำไมสวยจังทำไมเป็นสีฟ้านะนี่ไงหญิงเล็กสวยนะนี่
เสือดำก็สวยแท้ โอ้ยแต่กระเบื้องหุ่นฉันเน่
เออ ฉันไม่เคยใส่สีนี้เลยค่ะแม่ค้า ลองใส่ดูดีไหมนี่
ถ้าใส่เอวไม่ได้ก็ตัดครึ่งเลยค่ะให้มันเป็นเสื้อ
ได้ได้ได้ SFC ค่ะ
เอามาแดบเอาเนาะ
สวยมากค่ะ บอสอดจะสีฟ้าไปยอมได้ปะวะ เดี๋ยวลองใส่ชุดนี้ก่อนนะคะ FC ทุกท่านค่ะ
วันแม่วันแม่วันนี้
เอาวันแม่ติ นี่ค่ะ ชุดนี้สวยมากค่ะ เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะคะ
วันนี้ทำอะไร
ได้อะไรอีกได้อะไรบ้าง ร้านอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสนะคะน้องหญิงเล็กเออ ชุดนี้แม้
ใส่บริดอกมันหน่อย
มันไม่ได้น้อยมันสวยอยู่ เธอลองใส่หรือยัง ไม่ได้น้อยเลยบัด
จับเบิง
โตอยู่เฮี้ยนเคลื่อนหน่อยก็นี่คือใส่ฉันทอถามซะนั่นแหละ
ว่าฉันมาแอบฉันก็รู้เลยแค่สี่
บอก
อืม ซื้อเสื้อผ้าใส่เจ้าของยังฉันจะบ่รู้จัก
สวัสดีค่ะนะคะ นะครับบาย
ซื้อเสื้อผ้าใส่ตัวเองทำไมจะไม่รู้จัก
ชุดสีเธอไปหาสีแดงมาที่ไหนเมื่อกี้นี้
มันอยู่นี่อยู่ห่างนี้มันอยู่ห่างกันกับสีฟ้า
เหรอ
อืม
อันนี้ไงชุดนอน อันนี้ไงเธอ เอาซื้อใส่ไหม อันนี้คือสวยแท้
เอามาให้ฉันค่ะ
อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เขาใส่กับอะไรนี่ ฮะ
ใส่กับเกาะอกและกางเกง
ใส่กับชุดว่ายน้ำค่ะ
ใช่เสื้อคลุม
ใส่คลุมชุดว่ายน้ำค่ะนี่
แต่ตอนนั้นสวย
เราต้องไปเล่นทะเลเนาะ
นี่ค่ะ ใส่กับชุดว่ายน้ำยั่วๆค่ะ FC ใส่แล้วก็มัดใช่ไหม
เดินนางใส่โอ้คักเกิน
เดี๋ยวนะคะ น้องเคซี่ลองก่อน
ใส่ไปเล่นหาดข้ามสบู่เก๋ๆโอ้ยเสียดาย
ทำไมมันเข้ากับ
มันเป็นชุดคลุมใส่กับชุดว่ายน้ำ
สีนี่ล่ะสีเสือนี่ล่ะ
สรุปแล้วได้ตัวเดียวจ้า
บ่
เออ ได้พูละตัวจ้า
แต่มีแต่คนถามมาแต่ก็ไม่เอาเพราะมันเล็ก
สวัสดีนะคะก็พิจารณาอยู่ว่าจะเอารองเท้าคู่ไหน
เออมีแต่สีแน่ทักมา
สรุปหนูได้รองเท้าคู่นี้แล้วค่ะ
หาเกิด
ฉันพยายามยัดหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้
สองคู่ นี่ค่ะ หนูได้ชุดแดงนะคะ
ไม่ได้
เราได้ตัวนี้เอาฉันเอาไปใส่
หนูได้ชุดแดงนะคะ
ไว้ก่อนนี้
กำลังหยอด
นี่หนูได้ชุดแดง
กาว
ต้องหาเกิบ
กระเป๋านี่
เออ
รองเท้าคู่นี้ก่อน
กระเป๋าแถมให้นะคะคนละใบนะคะเลือกเอาเลยนะคะ
เป๋าเอียง
อุ้ยคือเลิศฉันจะใจดี
ข้างบนค่ะเลือกเอาโลดทว่ากระซิบมันบ่แตก
โอ้หนามันสิคู่ใหญ่เนาะเนี่ย สาวนี่คือเธอสาว
อุ๊ยอันนี้เหมือนมีคน F แล้วนะ
เหมือนเอาเหมือนมีคน F แล้วเหรอ
เออใช่ใช่มีคน F แต่รอเขาโอนไง
เอ๊ะเธอทำไมไม่เก็บไปล่ะ
อะไรล่ะ
รองเท้า
ต้องเขาโอนก่อนค่อยเก็บออก
เหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวไหน
โอนช้าไม่ได้สวยๆเธอ
ไม่แบบบางคู่ที่เขาเอาแล้วก็คือ
อ๋อเกิด
เอานี่ไง
ไม่เราจะรอมาดูส้นสูง
อันนี้โอ้ย อันนี้มันไซส์เล็ก
ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ก็
มาวันไหน
อีก5 วัน
อีก5 วันใช่ไหม
อีก5 วันไซส์ใหญ่จะมา
เมื่อไหร่ สู้หนูคิดว่าสู้เจ้ากับปี
เอาก็
แมนอยู่
ปิดบางวันก็ปิดให้
นี่ค่ะหนูได้แล้วนะคะนี่หนูได้รองเท้านะคะนี่
เกือบกูเบิร์ดซินว่าปีกหน่อยโคตร
นี่ค่ะรองเท้าคู่นี้ได้อยู่
รอมาดูไซส์ใหญ่
คู่นี้จะใส่กับอะไร
เอาอันนี้คือเบาดี
ใส่กับเสื้อสีแดง
วันนี้ไงใส่ได้อยู่ว่าบ้า
อันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ยังไม่ได้ลอง อันนี้มันเบากว่าเอาตัวนี้
ก็มันเบานั่นแหละ
เออเอามันคือเบาดีเถอะว่า จักบาท เลิศ อ๋อ อันนี้มาแล้ว
เออ
สีเหลืองกับสีฟ้าสีไหนสวยจริง
หนูได้สีแดงค่ะเดี๋ยวหนูจะไปใส่ให้ดูนะคะ
อย่ามาอาบูเรจี้นะคะ
ฮะ
โอ๊ยไม่รู้ว่าเอา
นี่ไงหนู
แต่แนมไกล
ได้คู่นี้ หนูได้รองเท้าคู่นี้ค่ะขนสัตว์แล้วก็ใส่กับชุดสีแดง
เอาแค่สีนี่เด็ดเกือบผู้หญิงได้ผู้ใดคือว่า
ไม่ได้ใส่เลย
เอาคือบ่ใส่
ใส่บ่ได้
เป็นยังคือสีใส่บ่ได้
คู่ใหญ่
ใส่กันยังใส่ได้
อันนี้ได้ไหมนี่สีขาวนี่
เอา
อันนี้ได้ไหมใส่ไปวัดได้ไหมนี่
ใส่ไปบ้านเดี๋ยวใส่ไปเล่นนั่นใส่ไป
อ่ะ อันนี้มันจะทนไหมเนี่ยเอาคือทำเป็นคู่เล็กน่ารักจังเลยอ่ะ
ๆเอาไป
จริงๆใส่ได้อยู่ว่าบ่ามัน
เอา คู่นี้ใส่ไปวัดกันนะเอาคือตาหักแค่นี้ไหม ติดว่าสวยดอกจ้าพี่น้องแต่ว่าหนูชอบใส่ไปวัดชุดจิรดาชุดจิรเออโอ้ย เอาสีขาวคู่นี้ใส่ไปวัดนะคะเออเลิศเอาคู่ดำใส่ไปเที่ยว <laughs> โอ้ยหมดเงินอีกแล้วอีเล็กนี่ นะคะ
ค่ะวางไว้เลยนะ
คู่นั้นกับแมนอะ คู่นี้เจ้าบาทนี่
คิดราคา วันนี้99นะคะเฉพาะวันนี้นะคะ
แล้ววันอื่นเท่าไหร่ละบัดนี้
วันอื่นคือจะน่าจะปิดยอดปิดแล้วปิดโปรปิดเซลล์
วันอื่น 50
129ปกติเลยค่ะทุกคู่
เอาคือวางใส่
อะไรหรอ
วันอื่นจะเป็นราคา129ทุกคู่นะคะ
ไม่เอาวันอื่นเอาวันนี้แหละ
วันนี้ก็129ก็ได้ค่ะได้หมด
เธอตั๋วฉัน
อะไร
50ก็ไม่50มาเลย ได้ยัง
ได้แล้ว จักบาทนี่เกิดขึ้นนานแล้ว
นี่ไงฉันจะใส่กับชุดจิรดา
จักบาทนี่เอ้ยเกิดนี่
99ค่ะเฉพาะวันนี้นะคะเพราะว่าแม่ค้ากำลังขายออนไลน์ด้วย
เฉพาะวันนี้ แม่ค้าก็
อันนี้ดี
ฮะ
คือ
เท่ากันค่ะเท่ากัน
เออนี่ถ้าใส่บนดูนี่ใส่ดู
ถ้าฉันใส่แล้วฉันใส่ได้อยู่ตัวนี้
เจ
มาใส่คู่นี้กับ
โอ้ฉันส่งให้ลูกค้าถึงตัวนี่
เอาแค่สี
นี่ไงไม่เอาคนๆเหรอฮะ
ก็สวย
ฉันใส่ไม่ได้มันก็เบิ่งตีนกระเทยกับตีนชะนี่เนี่ย อือ
โบฉันเอาที่มันใส่สบายสบาย นี่ฉันได้ละ
ฉันก็ได้เหรอ ฉันได้ฟูฟิง
โอ้ยลืมทายรองเท้าไว้
เอากูเกือบไปนี่
เกือบฉัน
ใช่
หืมเคี้ยวนะ
ได้บ่ บ่มันโอเคบ่
ทายเกือบไว้ก่อนเกือบทุกคู่มีรหัส
เอาวะ
จ้าเมน
โอ้คือทุกคนมีรหัสอีหลี
แต่เสื้อไม่มีรหัส
มันน่าข่อยคือบ่มีละ
นี่เด้คู่หนึ่งคือบ่ถ่าย
ทายค่ะต้องทาย ทายไว้ถลบรหัสมา แยกถุงมาเนี่ยอันนี้นี่
แม่น
เดี๋ยวแยก
นี่เด้อันหนึ่งฉันใส่อยู่นี่เด้
อ๋อเอ้ยลืมถ่าย
ถ่ายเฮ็ดอิหยัง
ถ่ายไว้เพราะทุกคู่มีรหัสค่ะ เพราะว่าในนั้นเขาก็เอฟอยู่
เสียแต่เงิน
จุกๆไปเลย รับประกันสินค้าอยู่นะคะใส่2-3 เทือถ้ามันขาดมา2 ปี
เธอก็มาแถมกาวฉันรถหญิงจั่งซี้ว่าจั่งซั้น
ไม่ค่ะ เพราะว่ามันมีเทคนิคในการซ่อม
เอาเกิดบอกกำลังกายอยู่นี่กับมึง
สิมาเทคนิคเทคนิคอิหยัง
เพราะว่ามันไม่ใช่กาวตัวนี้ถ้าซ่อมจริงถ้าซ่อมทั้งหมด
เอากาวร้อนยิงๆเข้าไปโลด
กาวร้อนไม่ได้ เอาเกิบอันนี้ของไผ่
เธอใส่กาวร้อนไหม
ไหน
ของฉันเหรอเนาะ
เอาไหมคะหรือยังไงไม่ได้เอา
บ่แหล้ว งามบ่สุด
ใส่
ต่อแต่แอะ
มันใส่ไหนคือบ่เอา
มันหลายแล้วแม่นบ่สุงบเบิด
ไม่สิมางบอีก
โอเค
สิเอาไปใส่กับหยัง ใส่กับซิ่นนี่ติ มันหลายบาทแล้ว นางสิลดให้ฉันบ่ พู้นน่ะ
ลดแล้วนะคะนี่ปกติไม่ได้ลดเด้ราคารองเท้านี่เต็มเปี้ย
ต้องเล่น
คู่นี้ก็สวยนะนี่
เอาสลับ นี่
70ค่ะ 70กับเกิดรองเท้าอีกยังเกิด
กับเกิด
สิซื้อไปอิหยังกะด้อกะเดี้ยรองเท้า สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเห็นไหม
จริงจริง
โอ้ย มันก็ได้อยู่
ถามว่าเบิงควรใส่ง่ายมากว่าที่อะไรกับมาเมื่อกี้5 วัน
มันก็เหมือนจะทนอยู่นะ
5 วันค่ะ
อีก 5 วัน
งานส้นสูงนะคะทีนี้
ไซส์ใหญ่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ใหญ่เลยรอบนี้บอกให้เขาสั่งใหญ่
เลิศ
แต่ก็ไม่รู้จะใหญ่ บางครั้งก็ใหญ่ถึง49
ปาดตีผู้ใด
แต่มันใส่แล้วมันนิ่มดีเนาะ
บางครั้งก็ใหญ่จริงๆเขาก็ไปอะแดปใส่เอาแล้วแต่
บาอัลเลอร์
เสื้อผ้าแบบสีแดงฉันจะได้ไหม อันนี้ของหญิงเล็กไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องฉัน
ของเคซี่เท่าไหร่
169
ชุดสีแดงเคซี่อยู่ไหน
สแกนนะคะเขาสแกนเอา
อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้นะคะรองเท้า30เสื้อหนึ่งตัว70 บาท
อีนี่สิมาให้ฉันแต่งหน้าให้หน้าละ300ทุละกูบ่แต่งบ่มีก็บ่ใส่
โอ้ย
367 บาท
เอาไม่ใส่
367อันนี้คู่นี้ไปเป็น400ได้ไหมนี่
ไม่ได้
วู้ แม่ค้านี่
เอามา
เอามาสแกน
ว่าได้ ฮะ ว่าได้
ไม่ได้ค่ะ อันนี้ลดแล้ว
ว่าได้อีดี ดี ชอบเสื้อสีแดงมากเลยจะไปใส่อยู่
200นะคะ
อันนี้ไงตัวหนึ่งแหมเอา
70บวก99เท่ากับจะให้พ่อนแถว
แมน
ทำไมไม่บอกฉันว่ามีตัวนี้ด้วยนี่ไงเธอ อันนี้ใส่ได้ไหมนี่
ควร200บาท
Yes sir.
ไม่ได้หรอกถ้าไม่ใช่กระโปรงนะคะ
ไปแล้วค่ะ
ซื้ออีกก่อนนะคะ ซื้อรองเท้าอีกแล้วนะคะ
ทอน35
ยังเล็กได้ยัง
ขอบคุณค่ะได้แล้วนี่ไงจ้ะ
จ้าเรียบร้อย
นี่ค่ะสวยป่ะนี่
เสียเงินสวยยังไงมันน่ารักแต่เอฟแบบประเด็นใหม่ก็ได้
เอาคู่นี้ด้วย
อยากจะยางมันอีกเราจะเสียเงินอีก
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ